อายาชิชาเฮยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการคิดคิวเกมเมอร์นะครับ ก็ วันนี้จะมาสอนทำ กะเอ้ยกรงกระต่าย คอกกระต่ายนะครับ แบบคิดสดนะครับ โอเค ก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็มาทำกันเลยนะครับ โอเค ประการแรกนะครับ ก็ วางแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ต่อมาแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับ ต่อมา 1 2 3 4บล็อก แล้วก็กด แล้วก็เนี่ยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปึ๊บ ไม่ ไว้กดผิดนะครับ ก็ กดแบบนี้ใช่ไหม นี่นะครับ ก็แบบมันก็ต้องทำแบบนี้นะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ ถึงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็ 1 2 3 3นะครับ ก็ ไม่สบายนะครับ ก็อันนี้ก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ3เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ก็ ถอยยาวเลยนะครับถอยยาว ไม่ใช่ละ ก็แบบนี้นะครับ ปิดมันไปเลย นะ เสร็จแล้วส่วนของประตูนะครับประตูจะอยู่ด้านนี้นะครับ นะ ประตูก็โอ๊ย ประตูก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็คือกระจกนะครับ ผมก็ไม่ได้เน้นความสวยนะโอ๊ย นี่นะครับก็เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ <coughs> ให้ทุกท่าน เอานี้ขึ้นมานะครับ ก็แปะมันไปนะครับ แปะมันแบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องรีบหน่อยนะฮะ โอเค อันนี้ก็แปะออกมานะครับ แปะมาเลย ครับ มาไปออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วให้เอากระจกนะครับ กระจก แผ่น เอ้ย ไม่ใช่กระจกแผ่น กระจกที่มันเป็นบล็อกนะครับ เอามาวางนะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ประตูนะครับ ประตู คุณจะเป็นประตูอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเป็นประตูนี้ นี่นะครับ เอ้ย ผมว่าประตูแบบนี้ไม่สวยนะครับ ต้อง ประตูนี้นะ น้ำมูกนะครับ พอดีเป็นหวัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาบันไดมาแปะนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นะ เสร็จแล้วก็นะ โอ๊ย มือลั่น อันนี้นะครับ เอามา เออว่ะ ผมหยิบผิด โทษ ต้องให้มันเป็นดินก่อนใช่ไหม นี่เลยเวลามานานแล้วนะครับเนี่ย ทำช้านะฮะ โอเค เอาใหม่ กดผิดโทษทีนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็หยิบกระจกแผ่นขึ้นมานะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำรั้วกันเลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ อันนี้รั้วตรงนี้ 10 นะครับ อันนี้ 19 นะครับ อันนี้ 10 นะครับ เสร็จแล้วทุกท่านก็ตกแต่งด้วยการเอาดอกไม้มาวางนะครับ แล้วก็ปลูกแครอทมั่งอะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ เอาบ่อน้ำมาวางโดยการเอานี้ปักเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาน้ำเทนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปคือการปูพื้นนะครับ ก็ เอ้ย ผมใช้ผิดอีกแล้วเว้ย โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ใช้ผิดตลอดเลย โอ้ my god จะเป็นลม นี่มันต้องใช้นี้นะครับ ก็ปูพื้นมันไปเลยแบบนี้นะครับ ก็นะ ปูมันด้วยความรีบเร่งเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะใช้เวลานานนะครับ นี่นะ ก็ปูเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ มันจะออกแนวแบบสวยๆนะครับ ตรงไหนปูไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็เอา rabbit มาปล่อยเลยนะครับ อันไหน rabbit วะ นี้อะไรอะ fox rabbit อยู่ไหน rabbit อยู่ไหน rabbit เจอแล้ว rabbit อยู่นี่เอง โอ้โห หาตั้งนานนะครับ เสร็จแล้วก็ท่านก็วางมันเลยนะครับ วางมันกี่ตัวก็ได้นะ นี่นะครับ มันก็จะแบบว่าเยอะแยะนะครับ ข้างนอกก็วางด้วยก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ นะ นี่นะครับ ซึ่งมันไปทำอะไรกันหลังบ้านก็ไม่รู้นะครับ น่ารักไหมล่ะนะครับ ก็นะฮะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยในบ้านก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันตกแต่งนะครับ มันจะออกได้ไหมวะ ท่าทางน่าจะออกไม่ได้นะ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่สั้นๆนะครับ ก็เลยมา 7 นาทีแล้วนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย